สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ วันนี้หญิงมาในชุดสวยๆดรีม หรูไฮโซ ปนหวานนิดๆด้วยคุณลูกค้าค่ะหญิงมีมาสองแบบ แบบนี้ในหุ่นค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นงานปักค่ะ ปักซีทรูทั้งตัวเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเข้ารูปสวยมาก การตัดเย็บดีมากค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะเขาจะตัดช่วงเอวเข้าให้เรานะคะคุณลูกค้า แล้วก็เป็นระบายนะคะ ช่วงอกเป็นคอวีค่ะคุณลูกค้าค่ะคอวีนะคะ ระบายช่วงอก งานปักดอกชัดๆคุณลูกค้าขาดูสิคะดอกไม้ชัดๆ แล้วก็ระบายปิดแขนให้เราต้นแขนนะคะ คุณลูกค้าท่านใดกังวลเรื่องต้นแขนใหญ่ ตรงนี้ก็จะช่วยอำพรางแล้วก็เบี่ยงเบนจุดสนใจไปที่อื่นซีทรูทั้งตัวมีซับในให้นะคะคุณลูกค้าขานี่ค่ะซับในให้นะคะ สวยมาก แล้วก็ช่วงซีทรูนี่ค่ะ ก็จะเป็นงานปักเหมือนกันค่ะคุณลูกค้างานปักระบาย หญิงจะบอกเลยว่ารายละเอียด detail หญิงสั่งทำอย่างดีเลยค่ะคุณลูกค้าขาแล้วก็อีกตัวอยู่ในตัวหญิงนะคะคุณลูกค้าก็จะเป็นผ้าปอมคุณลูกค้า ผ้าปอมเป็นงาน handmade ทำมือนะคะสำหรับปอมปอมตรงผ้านี้นะคะซักเครื่องได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดนะคะ นี่ค่ะงานสวยๆเข้าหุ่นได้รูปสวยนะคะ งานสวยหรูอย่างนี้ สวยเจ้าหญิงอย่างนี้ สวยในราคาเพียง 790 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ790 บาทนี่หญิงรวมส่งเคอรี่ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ รับรองว่ารอรับที่บ้านสวยๆ รอใส่สวยได้ทันที คุณลูกค้าท่านใดต้องการที่จะเก็บเงินปลายทาง หญิงก็มีนะคะคุณลูกค้าขาหญิงมีไซส์ตั้งแต่ 36 ถึง 42 ยังไงโทรมาสั่งซื้อกับหญิงได้ที่เบอร์ 093-198-8013 087-219-5678 add ID LINE หญิงมาได้ทั้งสองเบอร์นะคะ หญิงเขาบอกก่อนว่ารีบๆโทรมานะคะ เพราะว่าของหญิงหมดเร็วมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ